สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase วันนี้ผมพามารีวิวตู้ประกอบใหม่แบบมีห้องน้ำภายใน ที่นำไปทำเป็นบ้าน สำนักงานออฟฟิศรีสอร์ทที่พัก ห้องเก็บของ หรือดัดแปลงเป็นไซต์ออฟฟิศต่างๆ ตามหน้างานได้ มาดูรายละเอียดกันเลยครับ ตัวตู้ทั้งสองใบนี้เป็นตู้แบบมีห้องน้ำภายใน กว้าง สาม เมตร ยาว หก เมตร สูง สองเมตรห้าสิบ ครับ โครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็กพ่นสีกันสนิม มกหนา สามจุดสอง มีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้ายให้ทั้งสองตู้เรียบร้อยแล้วครับ โครงสร้าง ตู้ใบสองใบนี้จะเป็นสีขาว ทางลูกค้าสามารถระบุสีได้ ตัวโครงสร้างส่วนตัวผนังเนี่ยเป็นแบบแซนด์วิชพาเนล ก็คือเป็นโฟมอยู่ตรงกลาง แล้วก็เป็นแผ่นเหล็กประกบทั้งสองข้าง หรือเรียกว่า ไอโซวอล ครับ ตัวตู้มี หนึ่ง ประตู สอง หน้าต่างตามโปรโมชั่น สามารถสลับมุมประตูหน้าต่างได้ครับ หรือสามารถเพิ่มได้ครับ มาดูรายละเอียดภายนอกเพิ่มเติมกันครับ ประตูขนาด ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คูณ สองจุดศูนย์ศูนย์ เมตร หน้าต่างบานเลื่อนสลับขนาด หนึ่งเมตรยี่สิบ คูณ หนึ่ง เมตร พร้อมกันศาสตร์จำนวน หนึ่ง ชุดด้านหน้าและมี หนึ่ง ชุดด้านหลังครับ ด้านข้างมี power plug สลับต่อไฟเข้าทั้งตัวผู้ตัวเมีย ตัวนี้เป็นตัวเทสนะครับ แล้วก็มีที่สายกราวมาที่แท่งกราว พัดลมดูดอากาศตัวนี้จะเป็นภายในห้องน้ำอย่างที่แจ้งไปตู้ใบนี้มีห้องน้ำขนาด หนึ่งเมตรห้าสิบ คูณ หนึ่งเมตรห้าสิบ อันนี้คือพัดลมดูดอากาศของฮาตาริแบบมีฝาครอบทั้งภายในภายนอก อันนี้ส่วนของห้องน้ำระบบท่อน้ำเข้าน้ำออก จะอยู่ด้านล่างทีครับ อย่างที่ผมบอกไปตู้ใบนี้จะมีหน้าต่างสองชุด ตรงนี้คือด้านหลัง คือลูกค้าสามารถสลับได้ว่าประตูหน้าต่างจะไว้ด้านหน้าด้านหลังได้หมดครับ ตัวนี้จะเป็นพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด แปด นิ้วแบบมีฝาครอบทั้งภายในภายนอก อันนี้ในห้องโถงใหญ่ครับ ตู้ก็จะเหมือนกันครับ ลักษณะเหมือนกัน แต่ตำแหน่งการวางประตูหน้าต่างกับห้องน้ำจะไม่เหมือนกันครับ สามารถระบุได้ครับ ผนังจะเป็นแผ่นเหล็กนะครับ อย่างที่บอกทั้งผนังและหลังคาเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสี แล้วก็อัดโฟมเข้าไปด้านในเป็นโฟมตรงกลาง ความหนา สอง นิ้ว หรือเรียกว่าไอโซวอลนั่นเองครับ โครงสร้างสามารถระบุสีได้ อย่างสองใบนี้เป็นสีขาวครับ แบบมีห้องน้ำภายใน ลูกบิดเป็นของเยล แล้วก็เป็นตัวหูช้างครับ ตัว stop door การกระแทกประตู กรอบอลูมิเนียมทั้งหมดเป็นอบขาว ใช้อย่างดีให้นะครับ มาดูที่ภายในกันบ้างครับ เนี่ยผมเดินเข้ามาภายในแล้วก็ปิดประตู เสียงจะก้องจะไม่ได้ยินเสียงภายนอกเลยครับ เพราะว่าอย่างที่บอกตัวตู้สองใบนี้มีฉนวนกันความร้อนเรียบร้อยทั้งผนังและหลังคา ผมพามาดูที่ระบบไฟฟ้ากันก่อนครับ จากเมื่อสักครู่ที่มี power plug ตัวผู้ตัวเมียภายนอกเมื่อที่ต่อไฟเข้า จะเข้ามาที่ตู้ควบคุมของ ช้างขนาด main circuit หกสิบสาม circuit สามสิบสอง ยี่สิบ และ สิบหก ตัวนี้มีสำหรับเผื่อเครื่องปรับอากาศเรียบร้อย และเข้ามาที่ด้านประตูทางเข้าเมื่อสักครู่ครับ จะมีตัวนี้ power plug เราเหน็บไปให้เวลาต่อไฟเข้า สวิตช์ปิดเปิด อันนี้เปิดพัดลมดูดอากาศหนึ่งปิดไฟจะดับอ่านี่พัดลมดูดอากาศไฟนะครับ ปลั๊กคู่กาวเป็นของ Panasonic สายไฟเป็นของยาซากิ ไล่เข้ามาที่พัดลมดูดอากาศฮาตาริ แบบแปดนิ้วแบบมีฝาครอบพร้อมสวิตช์หนึ่งชุด หลอดไฟเป็น แอล อี ดี ที แปด ของ Philips ยี่สิบ วัตต์ เฉพาะห้องนี้มีสามครับ ในส่วนห้องน้ำจะมีหนึ่ง นี่คือส่วนห้องน้ำที่ผมแจ้งไป ตัวพื้นเป็นสมาร์ทบอร์ดหนา สิบหก มิล และปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้หนา สอง มิลของแมส พร้อมคิ้วบัวยางรอบตู้อย่างที่เห็นเป็นของ Starflex ครับ หน้าต่างบานเลื่อนสลับมีสองชุดครับ มีบานเลื่อนสลับนะครับ มีให้สองชุด อันนี้คือ ฟังก์ชันของห้อง มาดูส่วนห้องน้ำบ้างครับ ห้องน้ำขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบคูณหนึ่งเมตร หนึ่งเมตรห้าสิบ ลูกบิดเป็นของเยลเหมือนกันครับ กำหนดสเปคประตูได้เปิดเข้าเปิดออกได้ครับ จะมาที่ห้องน้ำพื้นเป็นปูกระเบื้องแกรนิโต้ ขนาด สามสิบคูณสามสิบ ฟอร์เดน ระบบท่อน้ำเข้าน้ำออกมีให้สองชุด สุขภัณฑ์เป็นของคอตโต้ ฝักบัวชำระ ฝักบัวอาบน้ำ ที่ใส่สบู่ ที่ใส่ทิชชู่ ราวแขวนผ้า พัดลมดูดอากาศฮาตาริ หก นิ้ว หลอดไฟ แอล อี ดี ที แปด ของฟิลิปในห้องน้ำจำนวนหนึ่งหลอด กระจกเงา พร้อมเคาน์เตอร์ อ่างล้างหน้าของคอตโต้ มีธรณีกันวางใบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สวิตช์ไฟ เหมือนกันครับ Panasonic ครับ เปิดปิด นี่เราทำการ test ไฟก่อนส่งลูกค้าทุกตู้ เนื่องจากเนื่องจากตู้เรารับประกันตัวตู้หนึ่งปีโครงสร้างห้าปีครับ อย่างที่เห็นก็ค่อนข้างเงียบแล้วก็เสียงผมจะก้องขึ้น ตัวนี้ก็สามารถติดตั้งเครื่องปรับอากาศเพิ่มเติมได้เลย ระบบไฟทุกอย่างเผื่อให้เรียบร้อยแล้ว มาดูเสียงภายนอกกันครับ อ่า นี่จะได้เริ่มได้ยินเสียงภายนอกกันแล้วครับ โอเค สองใบนี้ก็สเปคคล้ายๆกัน แต่ตำแหน่งประตูหน้าต่างจะ ไม่เหมือนกันครับ ผมพาแพนดูตู้ใบนี้ภายในกันบ้าง อันนี้ test ไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เตรียมแพ็คอุปกรณ์ต่างๆ ส่งมอบให้ทางลูกค้า อย่างที่บอกตู้ใบนี้จัดรายการในหน้าแรกของเว็บไซต์ ราคาตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ถามว่า หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ได้อะไรบ้าง ได้ตู้ใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกชิ้น อุปกรณ์ใหม่ทุกชิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ โครงสร้างใหม่ เหล็กมอก ผนังแซนด์วิชใหม่ไม่ได้เป็นแผ่นแผ่นผนังตกเกรด เป็นแผ่นใหม่ทั้งหมด ไอโซวอลหนา สอง นิ้วอย่างดีครับ กรอบอลูมิเนียมเป็นสีอบขาวทั้งหมด ประตูทุกอย่างใช้ของแบรนด์พรีเมียมทั้งหมดครับ อย่างที่ผมบอกไปประตูหน้าต่างกำหนดได้โครงสร้างสามารถกำหนดระบุสีได้ นำไปใช้ไซต์งานออฟฟิศบ้าน ก็ถือว่าคุ้มค่ามากครับในราคาขนาดนี้ เพราะว่าได้ของใหม่ทั้งหมดครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายของเราที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ ไลน์ Official Assign containershowcase ข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ในหน้าแรกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตู้ใหม่ตู้เก่าตู้คอนเทนเนอร์ตู้ดัดแปลงทุกอย่าง ให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วก็เปรียบเทียบก่อนที่ท่านจะซื้อตู้หนึ่งใบ ซึ่ง เชื่อมั่นในสินค้าของบริษัทได้เลยว่าเรารับประกันและก็ดูแลท่านให้อย่างดี ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ